ที่เคยได้ยิน แบบว่านักเดินเรือที่เขาแบบว่า เดินเรือไปตามหาพระอาทิตย์ปะ เขาไม่เชื่อว่าพระอาทิตย์อะมันอยู่อวกาศเขาเชื่อว่ามันอยู่สุดขอบโลก กีก็เลยคิดว่ากีตั้งหลอด limit ของตัวเองไว้ ถ้าวันหนึ่งมันเต็ม กีก็จะบอกพี่กับเจ้าหลินเนี่ยแหละว่า กีขอไปพักนะ พี่ชายที่ กีก็รักมากๆกีควรที่จะ ยกเลิก และหันกลับไป ให้ไกลที่สุด
สำหรับพี่อ่ะพี่ไม่รู้นะแต่ว่าพี่ก็คิดว่าหลินกับโฟโต้ก็คงคิดเหมือนกัน มันไม่มีอะไรที่จะทำให้พวกพี่แบบ เกิดผลกระทบกับพวกพี่ได้เลยนอกจาก กี่เป็นอะไรมา กี่เป็นอะไรหรือเปล่า มันมีแต่ความเป็นห่วงทั้งนั้นแหละกี่มันไม่มีอะไรเลยเว้ยเพราะงั้นกี่มันต้องกลัวจะทำให้พวกพี่รู้สึกแย่เลย มันมีแค่ความรู้สึกของกี่เท่านั้นแหละที่ทำให้พวกพี่แบบรู้สึกกังวล แล้วก็ดวงอาทิตย์ที่กี่หมายถึงอ่ะ กี่บอกว่ามีคนบอกให้ยอมแพ้ และกี่ก็คิดว่ากี่ควรจะพอได้แล้วสักทีอ่ะ ส่วนตัวพี่รู้สึกว่ามันควรขึ้นอยู่กับความรู้สึกของกี่เองที่ไม่ใช่มีคนอื่นมาบอกตั้งแต่แรกมันเหมือนมีคนมาชักจูงกี่และกี่ก็เห็นด้วยกับมันอ่ะพี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจของกี่เว้ยควรจะคิดถึงสิ่งที่กี่เลือก ว่าสิ่งที่กี่เลือกแล้วอ่ะมันคือสิ่งที่ออกมา จากหัวใจของกี่จริงๆ
พี่ก็รู้ว่า กีเป็นหมอ มันต้องเสียสละอะไรบางอย่าง
คิดดีๆแล้วกัน พี่ไม่รู้ว่าสิ่งที่กี่คิดอ่ะมันดีแล้วหรือยังแต่ ถ้ากี่คิดว่ากี่คิดดีแล้วอ่ะกี่ลองคิดอีกรอบหนึ่ง แล้วถ้ากี่คิดว่ากี่คิดอีกรอบหนึ่งแล้วอ่ะกี่ก็ลองทบทวนทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดความรู้สึกทุกอย่างคิดไปสัก3-4รอบให้กี่มั่นใจว่าทุกอย่างมันคือสิ่งที่กี่กำลังจะเลือกทำต่อจากเนี้ย
พี่ก็รู้ใช่ไหมว่ากี่ไม่ได้เป็นคนยอมแพ้อะไรง่าย
รู้
ๆกี่อะเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดขาดเป็นคนที่ตัดสินใจอะคิดรอบคอบอยู่เสมอ ไม่มีใครมาพูดอะไรไขว้เขวทำให้กี่ต้องไอ้นี้ได้หรอกแต่กี่อะ มอง ระยะยาวในอนาคตแล้วอะ กี่คิดว่ามันไม่มีอะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงเลย กี่คิดว่า มันคงจะ หยุดอยู่แค่นี้ดีกว่า จันทร์ถึงศุกร์อะ กี่พยายามที่จะแบบว่า กี่รู้ตัวเองอะว่ากี่แม่งไม่มีเวลาเลยกี่อะแน่นอนอยู่แล้วกี่ต้องเข้าเวรประจำอยู่แล้ว เวลาที่กี่จะมีเวลาว่างอะกี่มีน้อยมาก พอเวลากี่ออกเวรอะ กี่ก็เหนื่อยมาก เหนื่อยจากการทำงาน เหนื่อยจากอะไรหลายๆอย่าง กี่แค่แบบว่าอยากจะพักผ่อนบ้างมันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่าอยู่ในหัวกี่เยอะมากเลยอะ กี่ก็เลยคิดทบทวนแล้วว่ากี่ควรที่จะแบบว่าหยุดอยู่แค่นี้
ชิบหายแล้วไม่เข้าใจเลย
แล้วก็กลับไป ในจุดที่เราควรที่จะอยู่อยากจะออกไปพัก อยากจะออกไป พักผ่อนให้ตัวเองสบายใจขึ้นแล้วค่อยกลับมา
อุ้ย แม่งเอ้ยคำว่าพักผ่อนเมื่อกี้ได้ยินว่าเอาไปผัด <laughs> ผมหิววะทำไมผมได้ยินว่ามันเอาไปผัดวะ อ๋อ เออ อืม แป๊บนึงนะ ผมพยายามคิดอยู่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับมันเลยไงอากิอะเวลาที่มันแบบไป
เนี่ยคือ กี่ เรียกชื่อมาป่า
แบบเรื่องเนี้ยคือผมพอเข้าใจแล้วว่ามันเป็นเรื่องของคนรักอะแต่ว่าผมแบบไม่รู้อะคือไม่รู้เรื่องตลอดเวลาที่ผ่านมาเลยแล้วผมคิดว่าทุกอย่างที่มันผ่านมามันทั้งเร็วและเร็วไปจริงๆเข้าใจปะทุกคน ความสัมพันธ์ของอากิกับฮานะมันมาเร็วมากแล้วทุกเหตุการณ์อะมันดีมาก หลายๆเหตุการณ์หลายๆ moment มันเยอะมาก แล้วพอมันจะไปอะมันก็ไปเร็วเหมือนกันพอเข้าใจปะพอทุกอย่างมันผ่านไปเร็วอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่
ผมไม่รู้จะ
เป็นไรป๊าป๊าเหนื่อยป๊าก็แค่พัก
ผมไม่รู้จะ ช่วยมันยังไงเลยเข้าใจปะ พี่ว่า กี่กับพี่น่าจะเหมือนกันแบบไม่99ก็100อะ ถ้าพี่จะให้เล่าในมุมมองของพี่อะ พี่รอเขาตลอด รอมา5 เดือนเลย <coughs> มีเวลาว่างบ้าง ไม่มีเวลาว่างบ้าง มีเวลาคุยบ้างไม่มีเวลาคุยบ้าง <coughs> หลายๆอย่างมันทำให้พี่อยากยอมแพ้นะแต่ พี่แค่รู้สึกว่า พี่จะยอมแพ้ไปเพื่ออะไร และพี่จะอยู่ไปเพื่ออะไรเหมือนกัน มันตีกันอยู่ตลอดอะ สุดท้ายพี่ก็เลือกที่จะอยู่ต่อ ทั้งๆที่มันก็ยังมีความคิดที่จะยอมแพ้เหมือนกัน พี่แค่รู้สึกว่าพี่อยากจะยืนอยู่ตรงนี้อยากจะยืนอยู่อีกสักพักหนึ่งเหมือนต่างคนรู้อะว่าคนหนึ่งทำงาน คน หนึ่งก็ทำงานเหมือนกันถ้าเราว่างเราก็มาอยู่ด้วยกันมาคุยกันมาเล่นกัน มาพูดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาในวันวันหนึ่งที่เราได้ทำอะไรลงไปบ้าง ถ้ามัน ไม่ไหวจริงๆอะ การที่จะไปพักมันไม่ผิดเลยเว้ยมันไม่แปลกเลยด้วยซ้ำพี่อยากให้กี่ลองคิดเยอะๆเว้ย คือพี่ไม่รู้ว่าระหว่างที่กี่ยอมแพ้ไปกับอยู่ต่ออะไรมันจะเหนื่อยมากกว่ากันเข้าใจหรือปะ ถ้ากี่คิดว่ากี่ทนไม่ไหว กี่ไม่อยากจะทนแล้ว กี่เหนื่อยแล้ว กี่ก็แค่ไปพัก กี่จะเลือกหายไปจากเขากี่ก็ไปคุยกับเขาด้วยเพราะว่ากี่ก็รู้นี่ว่าคนที่รอมันรู้สึกยังไง คนรอมันรู้สึกแย่กี่รู้อยู่แล้วนี่กี่คงไม่อยากทำให้เขารู้สึกแย่ไปด้วยถูกปะล่ะ การที่เราหายไปมันรู้สึกแย่กว่าอยู่แล้ว เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรผิดเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ทำไมกี่ถึงหายไป เพราะงั้นไปคุยกับเขาด้วย เข้าใจไหม
กี่เข้าใจครับ
อืมดีมาก สู้ๆเขาล่ะ ทำใจเอาไว้ด้วยนะว่าหลังจากนี้ไม่มี อะไรแบบนั้นแล้ว
อืมกี่ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วกี่ทำใจกับอะไรพวกนี้ได้อยู่แล้ว
ก็รู้ คนที่มันพูดว่าทำใจได้อ่ะ พอเข้าจริงเดี๋ยวมันก็น็อก เดี๋ยวมันก็เกมเดี๋ยวมันก็ง่อมมันก็ซึม
ก็รู้แล้วไงป๊า
อะไรวะเนี่ย
เอาไม่มีอะไร
อะไรของมันวะล่ะ <laughs> คุยกับอากิอยู่ ยังไม่ได้พูดถึงหลินเลยไอ้ลิง
เออ ทิ้งหรอก
ลองทิ้งดิอย่าให้หลินไปตามหลินฟาดมันเลยนะโอเคปะ
ได้
ดิวโดนแน่
โดนแน่
แต่หลังนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
มันไม่มีใครแสนดีเกินไปหรอกครับทุกคนมันมีแค่ว่าความรู้สึกของคนสองคนนั้นอะ มันไม่เหมือนกันคนหนึ่งรับได้อย่างหนึ่งคนหนึ่งรับไม่ได้อย่างหนึ่ง คนหนึ่งเข้าใจอย่างหนึ่งคนหนึ่งไม่เข้าใจอย่างหนึ่ง มันไม่มีทางที่สองคนมันจะเข้าใจด้วยกันไปตลอด ต่อให้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจเขามากแค่ไหนแล้วอะเราไม่ได้เข้าใจเขาเลยด้วยซ้ำบางที อะไอหลินเนี่ยแต่อ่างได้ปะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวนี้แต่อ่างบ่อยนะ
โอเคป้าอ่ะก็ได้ก็ได้
โอเคโอเค โอเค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 
โอเคโอเค โอเคโอเค
กอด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  เฮ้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 
เฮ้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 
เออก็ดี